นางแบกนายแบกสายตรงของอดีตนายกทักษิณก็โยนคำถามมาที่พรรคก้าวไกลโยนคำถามมาที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่บอกว่าไอ้ที่มาได้สวมา100 กว่าคนนี่มันจริงไหม อย่างที่สอง ข้อเท็จจริงที่ นำมาพิจารณา ก็คือ หากมีการจับมือร่วมกันไป 312 คน เพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐบาลจากฝั่งประชาธิปไตย ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่ภายใต้ 312 เสียงก็คือ จะไม่มีวันรวมเสียงได้เกิน 376 ไม่ว่าจะมองไปที่พรรคการเมือง ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วม ขบวนการกับพรรค 312 เสียง 8 พรรคการเมืองนี้ได้ นี่คือข้อเท็จจริงทางการเมืองที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่จะต้องเอามานั่งคิด คนในพรรคเพื่อไทยเขารู้นี่ครับ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ความกดดันมันอยู่ที่พรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะได้อำนาจรัฐ ต้องการที่จะเป็นรัฐบาล แม้กระทั่ง นางแบกนายแบกสายตรงของอดีตนายกทักษิณก็โยนคำถามมาที่พรรคก้าวไกลโยนคำถามมาที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่บอกว่าไอ้ที่มาได้สวมา100 กว่าคนนี่มันจริงไหม หรือแม้กระทั่งอดีตแคนดิเดตประธานโทษ แม้กระทั่งแคนดิเดตนายก1 ใน 3ของพรรคเพื่อไทยก็จงใจปล่อยข่าว ออกมาว่า เพื่อไทยยอมยกประธานสภา ให้ก้าวไกลแต่ก้าวไกลจะต้องยอมให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากพิธาโหวตไม่ผ่าน ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นความกดดัน ที่อยู่ใน หัวใจของคนพรรคเพื่อไทยทุกคนเพราะรู้อยู่แล้วว่าความเป็นจริงทางการเมืองคืออะไร รู้อยู่แล้ววันนี้ สมาชิกวุฒิสภา 250 คนยืนตัวตรง ตรงหมดแล้วครับ ถูกเรียกไปเข้าแถวทั้งหมด ไม่มีคะแนนใดจะเลือกพรรคก้าวไกล ข้อมูลนี้ไม่ใช่ความลับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งไม่ใช่ความลับครับ ก้าวไกลก็รู้ว่าสววันนี้ ยืนตัวตรงแล้ว ไม่เอียงมาที่ก้าวไกล เพื่อไทยก็รู้ว่าสวยืนตัวตรงแล้ว ไม่เอียงไปที่ พรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังจะจัดกัน8พรรคแน่นอน นี่คือข้อเท็จจริงที่ทุกคนรู้นะครับ ดังนั้นเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ เพื่อไทยก็ต้องหาทางได้อำนาจรัฐให้ได้ ดังนั้นการที่จะผูกติดกับ312ต่อไป ถามใครในพรรคเพื่อไทยก็รู้ครับ ว่าไม่มีวันที่312เสียงจะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเลยถึงแม้จะได้เสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร ก็รัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ว่าต้องได้376นี่ครับ มันมีอยู่312แล้วเมื่อวันก่อนนี่เขา เรียกสมาชิกวุฒิสภาไปรายงานตัวที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งทุกคนยืนตัวตรงหมดแล้วนี่ ไม่เอียงมาเพื่อไทยแล้วคนที่ประกาศว่าจะไปเพื่อไทยจะประทานโทษคนที่ประกาศว่าจะไปก้าวไกลน่ะ มันจะเหลือถึง2คนหรือเปล่าตอนนี้ นี่คือเรื่องที่มันเป็นข้อเท็จจริงทางการเมืองที่ไม่มีใครไม่รู้ครับ ก้าวไกลก็รู้เพื่อไทยก็รู้ทุกคนในแวดวงรู้หมด ดังนั้นท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ที่กำลังมีการโปรปกันด้ากัน ว่าเพื่อไทยวันนี้นี่ อยู่บนทางสองแพร่ง คือจะเลือกทักษิณหรือจะเลือกประชาธิปไตย ถ้าเลือกทักษิณก็ ส่งคนแข่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเลือกประชาธิปไตยก็ต้องสนับสนุนคนจากเพื่อไทย ให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มัด312เสียงให้แน่นแล้วก็เลือกพิธาสนับสนุนพิธาเป็นนายก นี่คือทางแพ่งที่เดินไปสู่สายประชาธิปไตย ส่วนถ้าจะเดินไปสายทักษิณ ไปแพ่งทักษิณก็ต้องสนับสนุนคุณสุชาติหรือคนอื่น เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็อาจจะต้องสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้จะถูกนำมาเป็นการโปรปกันด้าทางการเมืองและโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองครั้งใหญ่ ตั้งแต่วันที่3ที่4กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะก็จะพูดกันเรื่องนี้ ถ้าทำเพื่อทักษิณ เพื่อไทยก็ส่งคนแข่ง ประธานสภา แล้วก็แยกวงออกไป ไม่ร่วมกับ312เสียง แต่ถ้ายืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเพื่อไทยก็ต้อง สนับสนุนประธานสภาผู้แทนราษฎร จาก พรรคก้าวไกล และต้องสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเลือก นายกรัฐมนตรีกี่ครั้งกี่รอบก็ตาม เพื่อไทยไม่มีสิทธิ์แข่ง ท่านทั้งหลายครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ว่าเพื่อไทยมีสิทธิ์แข่งหรือไม่มีสิทธิ์แข่ง ปัญหาตอนนี้ของเพื่อไทยก็คือเพื่อไทยไปเชื่อและไปสรุปแล้ว ว่า มันรวมเสียงถึง376เสียงไม่ได้ มันก็ถูกถามจากนางแบกถามตรงๆแต่ก็ยังไม่มีคำตอบครับ เพราะเพื่อไทยเขาไม่เชื่อว่าจะมีสวมาเลือกพรรคก้าวไกล ให้ได้คะแนนเกิน376ท่านทั้งหลายครับ เมื่อความเป็นจริงเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นไฟบังคับ เป็นเส้นทางบังคับ ให้พรรคเพื่อไทยจะต้อง เดินไปสู่กลยุทธ์ของตนเองนั่นคือการได้อาซึ่งอำนาจรัฐเพราะรู้อยู่ว่า ถ้าอยู่กับก้าวไกลต่อไปเนี่ย ไม่ได้นะ อำนาจรัฐไม่มีทาง ไม่ได้อำนาจรัฐแน่นอน <laughs> แล้วจะทำยังไงครับ จะทำยังไงมันก็ต้องแตกสิครับ จะต้องแหวกออก จะแหวกมาทั้งพรรค หรือจะส่งพลพรรคบางส่วนออกมา เอาหล่อหน่อย นั่นคือสายอุดมการณ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณจาตุรนต์ฉายแสง ก็รักษาความเป็นเพื่อไทยต่อไป อุ๊งอิ๊งก็มาร่วมด้วยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแทนอดีตนายกทักษิณ ผู้ช่วยหาเสียงอย่างณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ต้องเดินมาอยู่ฝั่งนี้รักษาความเป็นเพื่อไทยไว้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปร่วมรัฐบาล เปิดคอกให้ออกไป แต่คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง ก็คือคนคนเดียว นี่อาจจะทำอย่างนี้ หรือทางที่สองคือจะไปก็ไปมันทั้งพรรคเลย เพราะยังไงอยู่ตรงนี้ก็ ไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว ไม่ได้อำนาจรัฐอยู่แล้ว ก็ไปมันเสียทั้งหมด และก็ไปได้อำนาจรัฐ แล้วก็ใช้อำนาจรัฐที่ได้มานั่นล่ะอุ๊งอิ๊งไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเศรษฐาไปเป็นรองนายกทางเศรษฐกิจ ใช้ อำนาจรัฐที่ได้มาในฐานะการร่วมรัฐบาลเนี่ย สร้างผลงานสร้างฐานแล้วมุ่งหน้าไปสู่การต่อสู้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เขาก็คิดอยู่แค่สองทางนี่แหละครับ ไม่มีทางอื่น เพราะรู้อยู่แล้ว ว่า อยู่แล้วไม่ได้เป็นรัฐบาล ถามว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของพรรคเพื่อไทยไหม ต้องพูดตามความเป็นจริงทางการเมืองครับ ไม่ใช่ความผิดของพรรคเพื่อไทยนะ เพราะพรรคเพื่อไทยเขาต้องการได้อำนาจรัฐ เขาพูดมาตั้งแต่ อุ๊งอิ๊งชินวัตรตัดสินใจลงสนามเล่นการเมืองแล้วว่าต้องใต้อำนาจรัฐต้องเอาอำนาจรัฐไปแก้ปัญหาให้กับประชาชน ก็เมื่อรัฐธรรมนูญนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ให้การสืบทอดอำนาจของพวกปล้นอำนาจเนี่ยมันเขียนไว้อย่างนี้ มันก็เป็นภาวะความจำเป็นที่เพื่อไทยจะต้อง กลายเป็นผู้ร้าย ในสายตาเธอ